ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันนะคะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำปรึกษาที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชน แล้วก็วัยรุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็มีเทรนด์เกี่ยวกับโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นที่ได้รับความนิยมอย่างมากก็คือการ cover หรือว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมนะคะ ซึ่งแน่นอนมันมีทั้งสองด้านทั้งด้านดี แล้วก็ด้านลบค่ะ ซึ่งทางผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจบุตรหลานของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วมาดูกันสิว่ามันจะสามารถส่งผลกับพฤติกรรมของลูกยังไงบ้างนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์ ดร.มัสถาทองปาน จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
มาพูดถึงนิยามกันก่อนเลยค่ะ ว่าการเลียนแบบหรือว่าการ cover ในปัจจุบันนี้ค่ะ อาจารย์เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็มีความหมายหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่าการเลียนแบบในเวลาในพูดถึงในเซนส์ของทางด้านจิตเวชก็จะพูดถึงเรื่องของการเลียนแบบการกระทำอะไรบางอย่างนะครับเห็นตัวอย่างมาแล้วก็มีการเลียนแบบเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งการเลียนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเริ่มได้ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ ไปจนถึงตอนโต
อืมค่ะ
ตอนเด็กการเลียนแบบอาจจะยังไม่ค่อยรู้ความหมายเท่าไหร่นะครับ
อือหือ
แต่ว่าพอโตขึ้นมาได้เลียนแบบไปเรื่อย ๆ ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทต่าง ๆ ในสังคม ก็จะนำการเลียนแบบนี้พัฒนาต่อ พัฒนาไปเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็นำไปใช้ต่อนะครับ
ค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็อันตรายขึ้นกว่าสมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเราอาจจะได้รับสื่ออย่างเช่นในโทรทัศน์เท่านั้นเองหรือว่าสิ่งที่เราเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ใหญ่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะด้วยความที่โลกออนไลน์โซเชียลต่างๆนี้มันแบบเรียกว่าเด็กเข้าถึงข้อมูลต่างๆบางทีอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับตัวเขาค่ะอาจารย์ทีนี้ค่ะในปัจจุบันนี้พฤติกรรมการเลียนแบบต่างๆเนี่ยมันเป็นอันตรายถึงขั้นไหนได้บ้างคะ
คิดว่าความน่าเป็นห่วงนะครับในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าในสมัยโบราณเรายังไม่ค่อยมีสื่อมีอะไรอย่างที่คุณบีมบอกว่าอาจจะเลียนแบบอย่างมากแค่ในโทรทัศน์
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มักจะเป็นในสังคมที่แวดล้อมตัวที่บ้านที่โรงเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะผู้ปกครองหรือคุณครูอาจารย์ก็อาจจะพอเห็นได้ว่าตัวพฤติกรรมที่เขาเลียนแบบกันอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและมันมีที่มามาจากไหน
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอในปัจจุบันนี้มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตต่างๆการเลียนแบบนี้มันก็จะกว้างมากเพราะงั้นสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาเลียนแบบอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ในครอบครัวหรือในบ้านหรือว่าในสื่อแค่โทรทัศน์แต่ว่าอาจจะเลียนแบบข้ามซีกโลกไปเลยได้
อือหือ อืม ค่ะ อ
หรือว่าอาจจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบริบทที่คนในครอบครัวเองเนี่ย
ืม อื
อาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับเพราะงั้นพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะไม่ได้สนิทใกล้ชิดกับลูกมากนักบางทีเห็นพฤติกรรมเองก็อาจจะงงว่าเอ๊ะเอามาจากไหนนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยู่ในบริบทที่เขาคุ้นเคยกันมาก่อน
ค่ะ อืม อา ค่ะ อือฮึค่ะ
ทีนี้ถามว่าเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวพฤติกรรมนั่นเองนะครับถ้าพฤติกรรมนั้นเนี่ยเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ
มีจิตสาธารณะเนี่ยให้ความร่วมมือในการทำประโยชน์เพื่อสังคมต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้แต่ว่าถ้าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการใช้สื่อต่างๆโดยที่ไม่เหมาะสมอันนั้นก็อันตรายครับ
อืม ค่ะ อืม อืมนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าในโลกออนไลน์ที่มันมีพฤติกรรมที่อาจจะเป็นทางด้านลบเยอะค่ะเราจะป้องกันลูกเรายังไงบ้างคะว่าอาจจะไม่ได้ไปเจอพฤติกรรมที่เขาจะเลียนแบบในทางที่ไม่ดีได้หรือว่ามันจะมีแนวทางยังไงบ้างเพราะอะแน่นอนค่ะในปัจจุบันนี้จะแบบให้เขาปิดกั้นกับโลกออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆมันก็คงจะทำได้ยากนะคะหรือว่ามันอาจจะส่งผลร้ายด้วยถ้าเกิดว่าเราไปห้ามลูกไม่ให้ดูเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทีนี้ขอบเขตในการที่เราจะเปิดให้เขาได้ดูโลกออนไลน์หรือว่าไม่ไปเจอพฤติกรรมที่เสี่ยงแบบนี้ค่ะอาจารย์จะทำได้ยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นเลยเริ่มจากดูจากพัฒนาการของเด็กๆก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กๆมากๆชั้น
ค่ะ
อนุบาลประถมต้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้มีการเสพสื่อมากนักนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กเริ่มโตมากขึ้นอย่างที่คุณบีมบอกเองว่ายิ่งห้ามจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเพราะเด็กเองก็สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม
อืม อืม
ค้นหาอะไรได้ด้วยตนเอง
อืม
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเสพสื่อออนไลน์รวมไปถึงพฤติกรรมการเลียนแบบที่มีประสิทธิภาพและเรามักจะแนะนำก็คือการที่ให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเสพสื่อออนไลน์ไปด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะ
นั่งดูอยู่กับเด็กพูดคุยอยู่กับเด็กมันอาจจะมีตัวอย่างทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีแล้วก็สามารถให้คำแนะนำได้ว่าพฤติกรรมนี้โอเคดีมากสนับสนุนให้ทำรวมไปถึงพฤติกรรมนี้อาจจะ
อืม
ไม่เหมาะสมมากนักอาจจะมีผลกระทบที่ตามมา
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าผู้ปกครองสามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเด็กหรือเยาวชนได้แล้วก็ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจจะแบบไม่มีเวลาที่จะคอยดูแลคอยแบบว่า มีข้อห้ามว่าเราควรจะต้องให้ลูกเนี่ยใช้โลกออนไลน์สักประมาณไหนค่ะเราจะมีแนวทางยังไงบ้างในการที่จะช่วยให้เขาเนี่ยไม่เข้าไปในโลกออนไลน์มากจนเกินไปอะค่ะ
ในส่วนของวัยรุ่นบางทีถ้าคุณพ่อคุณแม่มีข้อจำกัด
ค่ะ
ก็อาจจะมีคำแนะนำได้หลายแบบนะครับคำแนะนำเช่นอาจจะหาตัวช่วยเช่นมีใครในบ้านที่พอเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าในครอบครัวสังคมไทยก็อาจจะเป็นครอบครัวขยายมีคุณปู่มีคุณย่ามีคนดูแลก็อาจจะเป็นคำแนะนำอันนึงที่อาจจะทำได้นะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อันที่สองก็อาจจะมีการกำหนด ชัดเจน
อือฮึ
นะครับ ว่าให้ใช้เวลาได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
มีระยะเวลาที่ชัดเจนกลับมาถึงบ้านกันบ้านเสร็จเรียบร้อยถึงใช้ได้เป็นต้นนะครับหรือว่าใช้ไม่เกินเวลานี้เวลานี้รวมไปถึงการให้สื่อไม่ได้ให้เด็กอยู่ใกล้ชิดกับสื่อมากเกินไปเช่นถ้าเด็กประถมต้นยังไม่ควรที่จะมีอุปกรณ์โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองหรือว่าไม่ควรจะมีอุปกรณ์มีทีวีอยู่ภายในห้องนอนถ้าเข้าห้องนอนแล้วก็ควรจะเก็บออกไปเพื่อที่จะไม่ให้ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อือฮึ อือฮึ อืม
แต่อีกอันนึงที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือว่าการที่เด็กใช้เวลาในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเรื่องของสื่อเนี่ยเป็นเพราะว่าเด็กเองเนี่ย ไม่ได้มีกิจกรรมอย่างอื่นที่ทำเพราะงั้นเวลาเราแนะนำผู้ปกครองว่าให้งดให้ลดลงเนี่ยคำแนะนำอีกอันนึงที่ต้องให้เสมอเสมอไปคือว่าควรจะสามารถหาเวลาอะไรบางอย่างให้กับเด็กให้เด็กใช้ชีวิตออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้ด้วยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยเพราะงั้นถ้าบอกว่าให้เด็กงดใช้อย่างเดียวหรือหยุดใช้อย่างเดียวไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะเด็กว่างก็จะไม่รู้จะทำอะไร
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อาเขาก็จะเบื่อเนาะคือไม่มีกิจกรรมอะไรมาทดแทนให้เขานั่นเองก็ควรจะต้องหากิจกรรมที่เหมาะสมให้เขาเนี่ยห่างจากหน้าจอแต่เราจะเห็นว่าในโลกออนไลน์เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น
นะครับ ครับผม
challenge ค่ะอาจารย์บางทีเนี่ยก็เป็น challenge ที่แบบน่ากลัวมากบางทีแบบให้แบบโอ้โฮล้มหัวฟาดบ้างแกล้งเพื่อนบ้างนะคะเป็น challenge ต่างๆซึ่งมันก็อันตรายหรือว่าบางคนติดเกมค่ะในเกมก็จะอาจจะเป็นแบบเป็นนักฆ่าอย่างเงี้ยแล้วมันก็ติดมาในชีวิตจริงทำเรื่องราวที่มันไม่ดีเกิดขึ้นมาค่ะ เรื่องตรงนี้ค่ะอาจารย์มันจะมีวิธีการที่จะแบบช่วยลูกยังไงเพราะว่าแน่นอนเราอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้โซเชียลของลูกแต่ว่าบางทีเวลาเขาไปโรงเรียนเขาไปเจอเพื่อนเขาก็อาจจะได้รับข้อมูลมาจากเพื่อนแบบนี้ค่ะอาจารย์เราจะช่วยลูกได้ยังไงบ้างคะ
มี2ประเด็นในเรื่องนี้นะครับประเด็นแรกก็คือว่าการพฤติกรรมการเลียนแบบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพัฒนาการส่วนหนึ่งของเด็กนะครับเด็กจำเป็นที่จะต้องมีการเลียนแบบถึงจะได้มีการเรียนรู้
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
โดยเฉพาะในวัยรุ่นเนี่ย
อือฮึ
การเลียนแบบเนี่ยเพื่อที่จะได้เข้ากลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเด็กยังไม่รู้อัตลักษณ์ของตนเองไม่รู้ว่าตนเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็บางทีในหลายๆครั้งอาจจะต้องมีการเลียนแบบเพื่อให้สามารถเข้าไปในกลุ่มได้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาในเรื่องของการเข้ากลุ่มจำเป็นที่จะต้องทำตามเพื่อให้เข้ากลุ่มได้เนี่ยอาจจะต้องไปพูดคุยให้เด็กสามารถที่จะเลือกกลุ่มที่จะเพื่อนที่อาจจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือหาจุดเด่นอันอื่นๆที่ทำให้เด็กสามารถอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ต้องไปเลียนแบบนะครับ
อืม นะคะ
อันที่2เป็นเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของเกมหรือว่าในเรื่องสื่อต่างๆซึ่งจริงๆแล้วมีการศึกษาย้อนไปในอดีตนาน ว่าพฤติกรรมเลียนแบบในเรื่องของความรุนแรงนี่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยผลการศึกษาก็ยัง สับสนกันอยู่คือในรายการศึกษาในล่าสุดก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีการ
อืม อืม
มีผลโดยตรงขนาดนั้นพูดง่ายๆคือว่า
ค่ะ
จะโทษทุกอย่างว่าเป็นจากเกมอาจจะยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงซึ่ง
อา ค่ะ
จะต้องระมัดระวังนิดนึงคืออย่าไปโทษว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการเลียนแบบอย่างเดียว
อืม เกิดจากเกมค่ะ
บางครั้งมีปัจจัยอื่นๆหลายอย่างที่เวลามาหาหมออาจจะต้องค้นหาให้ชัดว่าเกิดจากอะไรนะครับ
อืม อืมค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราไปค้นเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคือไม่ใช่จากโลกออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้เกิดจากการที่ลูกเล่นเกมอย่างเดียวมันอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอะหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยทำให้ลูกมีพฤติกรรมเลียนแบบในทางลบค่ะอาจารย์วิธีการที่จะแก้ไข
ครับ
แล้วก็ดูแลลูกหลังจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วมันจะมีวิธีการแบบไหนบ้างคะ
อือฮึ ครับ มี2-3ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยหลักการพื้นฐานเวลาเราอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรของตัวเด็กหรือลูกของเราเนี่ยความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแพทย์ก็จะประเมินนิดนึงว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ห่างเหินพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้เจอหน้าที่ไรก็ดุอย่างเดียวบ่นอย่างเดียวเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอาจจะยากถึงจะอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มต้นโดยการแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กก่อน
อือหือ ค่ะ อืม
มีเวลาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ชมเชย
อืม
ยิ้มให้ให้รางวัลหรือว่าใช้เวลาที่มีความสุขอยู่ด้วยกันก่อนให้เริ่มใกล้ชิดกันก่อนครับ
อืม ค่ะ อือหือ
หลังจากนั้นเนี่ยอันที่2ก็คือว่าพอมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ยหาค้นหาสาเหตุของปัญหานั้นๆยกตัวอย่างเช่นเด็กมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กมีความเครียดที่โรงเรียนเป็นต้นนะครับเครียดเรื่องเรียนเครียดเรื่องเพื่อนก็ค่อยไปแก้ตรงนั้น
อืม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วปัญหาเรื่องพฤติกรรมเนี่ยมักจะเป็นผลลัพธ์มากกว่ามักจะไม่ค่อยเป็นสาเหตุจริงๆเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืมนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆแก้ไขปัญหากันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องราวของพื้นฐานครอบครัวถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆที่จะช่วยให้ลูกเราเนี่ยสามารถที่จะมีพฤติกรรมเลียนแบบไปในทางที่อ่ะดีได้เราก็จะเห็นมีหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆเคสนะคะว่าอ่ะลูกสามารถไป cover เต้นอะไรดูน่ารักสดใสแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาค้นเจอว่าอ่ะจริงๆแล้วเขาอาจจะชอบอะไรก็ได้นะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ